ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม บอก ที่บอกว่า เรานั้นจะต้องอุนสุอาคอกะซอลิมันเอามัซลูมันนบีสั่งเราแล้วว่าท่านจงให้การช่วยเหลือ ต่อใคร อาคอกะ พี่น้องของท่านซอลิมัน ที่ เขาเป็นผู้อาธรรม เอามัซลูม และหรือคนที่เป็นผู้ถูกอาธรรม คนที่ถูกอาธรรมแล้วเราไปช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องแปลก จริงป่ะ แต่ที่ซอฮาบะห์สงสัยว่าเอาแล้วคนที่เขาอาธรรมเนี่ยเราไปช่วยเขายังไงอ่ะ ช่วยอะไรอ่ะ ช่วยส่งเสริมให้เขาทำ หรือไปช่วยให้เขาสำเร็จผลในสิ่งที่เขากำลังอาธรรมคนอื่น ช่วยอะไรนบีบอกว่าการช่วยเหลือผู้อาธรรมคือ การห้ามเขาไม่ให้ทำการที่เรา ตะฮยีซุ แปลว่ายับยั้งหยุดยั้ง ไม่ให้เขาได้ไปอาธรรมต่อใครก็ตาม แปลว่า วันนี้เนี่ย เราอยู่ในฐานะของการ บางทีเราดูคนที่ถูกอาธรรมแล้วเราก็ให้การช่วยเหลือ แต่คำสั่งหนึ่งที่บางทีเราลืมไปนะ เราต้องแสดงตนในฐานะ อุมมะห์ของท่านนบีที่ตอบรับคำสั่งที่นบีบอกกับเราในคำพูดเชิงการส่งเสริมและกระตุ้นให้เราเห็นความสำคัญว่าทำอย่างไรไม่ให้เกิดการอาธรรมในหน้าแผ่นดินนี้คือให้เราเข้าไปมีส่วนร่วมในการยับยั้งความอาธรรมนั้นด้วย พระนบีถึงบอกไง อุนสุรอาคอกะซอลิมันเอามัซลูมัน แปลว่าทั้งผู้ทำและผู้ถูกทำเราจะต้องเข้าไปมีส่วนในการช่วยเหลือเขาคนที่ถูกกระทำช่วยเหลือเขาให้รอดพ้นได้รับสิทธิ์ของเขาส่วนคนที่จะทำยับยั้งไม่ให้ทำซะ